สวัสดีครับเด็กๆครับคุณครูประสนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำอะไรกันสนุกๆนะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นโยนลูกบอลกันนะครับ แล้วเล่นกับใครก็เล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะให้คุณพ่อคุณแม่พาเล่นนะครับถ้าที่บ้านเด็กๆไม่มีลูกบอล ก็หาตุ๊กตานะตุ๊กตาตัวเล็กๆมาเล่นโยนแทนลูกบอลได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเล่นแบบไหนนะครับไปดูกันเลยอ่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะลูกนะอันนี้คือคุณแม่นะครับสมมติเป็นคุณแม่ส่วนนี้เป็นคุณลูกนะครับให้ยืนห่างกันประมาณหนึ่งเมตรครับอาจจะเข้ามาอีกนิดนึง อ่าประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็ให้ คุณแม่ถือบอลนะครับแล้วเดี๋ยวโยนให้ลูกรับนะครับรับสองมือนะลูกอย่าให้หล่นนะครับ ถ้าอยู่บ้านไม่มีลูกบอลก็ให้เป็นตุ๊กตานะอ่าเดี๋ยวดูนะครับจะให้โยนรับสามครั้งนะดูครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เอาละครับอ่าทำแบบนี้นะทำได้ไหมครับโยนรับโยนรับโยนกับคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะครับไม่ให้ลูกบอลหรือไม่ให้ตุ๊กตาตกพื้นนะครับคนไหนรับได้แล้วโยนให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้คนนั้นจะเก่งมากลองดูอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เที่ยวหนึ่ง อ่าแบบนี้ครับเก่งมากตบมือตัวเองหน่อยแล้วใครทำได้ถ่ายคลิปส่งให้คุณครูดูด้วยนะครับเยี่ยมเลย อ่าเด็กๆครับต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาเล่นเกม วิ่งหลบสิ่งกีดขวางนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าคุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆเล่นอ่ะมาแล้วครับ นี่นะครับกลวยสีส้มเลยนี่ ห้าอันนะครับแต่ถ้า ที่บ้านเด็กๆไม่มีแบบนี้บ้านใครไม่มีแบบนี้เอ๊ะเราจะใช้อะไรแทนดีนะ อะไรดีเอ่ยใช้อะไรแทนดีเอ่ยถ้าเราไม่มีกลวยแบบนี้อ๋อนึกออกแล้ว นี่ครับนี่ ให้คุณพ่อคุณแม่ หาขวดน้ำนะครับ หาขวดน้ำเปล่าแบบนี้ห้าขวด แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นวิ่งหลบสิ่งกีดขวางกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคุณครูจะทำให้ดูนะครับ เริ่มจาก เราวางไว้ห่างๆกันประมาณนี้นะคุณพ่อคุณแม่วางห่างกันประมาณนี้ สักหนึ่งเมตรก็ได้นะครับ ห้าขวด นะครับ สี่ ห้า อ่าเดี๋ยวจะให้คุณครูป่านลองวิ่งให้เด็กๆดูนะครับวิ่งไม่ให้ชนสิ่งกีดขวางตรงนี้นะครับวิ่งอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาแล้วก็วิ่งกลับมายืนตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูคุณครูป่านนะครับ อ่าวิ่งกลับมา อ่าเอาชูมือด้วยชูมือด้วยนี่ทำแบบนี้นะครับเด็กๆอย่าให้ชนกลวยนะครับหรือว่าอย่าให้ชนขวดน้ำนะครับทำแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูคุณครูจุ๋มกัน อ่าดูคุณครูจุ๋มนะครับ นี่ อ่ากลับมาเลยวิ่งแบบนี้นะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาหลบสิ่งกีดขวางเอาชูมือหน่อยครับนี่ใครทำได้นะครับก็ส่งคลิปให้คุณครูดูด้วยนะครับ